อันนี้เป็นชุดทำน้ำยาซักผ้านะคะที่ซื้อมาก็จะมีส่วนผสมมาให้ครบเลย เราก็จะเตรียมกระมังนะคะ พายไม้หรือว่าตะกร้อค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากและใช้เวลาน้อยค่ะ ในใบที่ร้านให้มานะคะ จะมีขั้นตอนการทำทุกอย่างค่ะ เราก็จะกวนไปใส่น้ำใส่น้ำหอมนะคะ ที่เราได้เลือกไว้ ตัวนี้นะคะเราใช้เป็นประจำนะคะ เพราะว่ามันคุ้มมากประหยัดมากๆเลยค่ะ ที่บ้านมีอยู่4คนนะคะ จะใช้ประมาณ2เดือนครึ่งค่ะ เพราะว่ามีสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ จะซักผ้าปูที่นอนบ่อย อันนี้ใส่ผงข้นก็จะเริ่มข้นแล้วนะคะ แล้วก็จะมีสีที่ร้านให้มาเราจะผสมน้ำแล้วก็ใส่ทีละนิดดูนะคะ ใครชอบเข้มก็ใส่เพิ่มอีกได้ค่ะ พอกวนน้ำยาเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะพักไว้ให้ฟองเขาหาย จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาตักใส่แกลลอน ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ